เนี่ยขนมาเป็นตันเหมือนกัน นะฮะ เป็นร้านผักอะไรเนี่ย นี่นี่ผักเกษตรกรมาแล้วฮะเนี่ย ขนผักมาจากสวนเลยนะ ยี่สิบบาท โอ้โหเนี่ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเนี่ยฮะยี่สิบบาทโอ้กินทั้งบ้านเลยเพื่อน เนี่ยยี่สิบบาทถูกมาก อันนี้มาจากไหนครับเนี่ยมาสุพรรณอ๋อที่เดิม มาจากสุพรรณเพื่อน ผักปลอดสารพิษครับ ยี่สิบบาทห่อมัดเบ้อเร่อเลย เนี่ยคุ้มค่ามากๆใครเห็นใครขากลับนี่ขึ้นรถเนี่ยต้องซื้อทุกคนนะเพื่อน ยี่สิบบาทถูกมากๆขอบคุณนะครับ ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีนะ
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนที่จะตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่า <laughs> จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่ Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
นี่แตงโมยี่สิบ นี่ฮะ ผ่าโชว์อยู่เนี่ย อู้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย นี่แตงไทยป่ะแตงไทย
ค่ะ
แตงไทยขายไงจ๊ะ
หวานค่ะ
สามห้าสามสิบ
อ๋อลูกละลูกละหรือโลละ
ลูกละ
อ๋อลูกละโอ้ลูกเบลอเลย
อันนี้สาม
สามห้าลูกเบลอเลยเนี่ย โอ้ย
ห้าสามสิบ
ถูกมากๆเพื่อนๆนี่ผมมาจากสุพรรณเหมือนกัน
พันครับ
ปลูกเองก็ป่ะหรือว่าไงฮะเนี่ยโอ้เนี่ยฮะ นี่ลูกยี่สิบมามามากี่ตันฮะเนี่ยถึงตันไหม
ตันกว่าครับ
ตันกว่านะ
ตันสอง
ตันสองโอ้โห
แตงสิบบาทก็มีครับแดงหวานเจี๊ยบครับ
อ๋อมีมีสิบบาทยังมีอีกเหรอ
มีครับ
ไม่ขายถูกจังเลยอ่ะปลูกเองเหรอ
แตง
แตงรับ
พวกครับออส
อ๋อแตงพวก
แตงหน้าออส
อ๋อพักพวกกันว่าง่าย มาตันกว่าเพื่อนๆมียี่สิบ สิบบาทเนี่ยชอบนี่ฮะแตงไทยเนี่ยโหแบบ ลูกใหญ่ดีจังสะท้อนเงาหน่อยนะ บังเงานิดนึง เนี่ยเพื่อนลูกใหญ่ป่ะ เทียบกับมือเลยป่ะ สามห้าบาทโอ้โห อลังการ
สิบบาทสามใบห้าสิบเลยค่ะ
สามลูกห้าสิบเองฮะ
กินได้เลย ของหวาน
นะ
เอากี่ลูกดีคะ
สาม สามลูกห้าสิบเพื่อนๆหนักๆเลยเราไปใส่รถกันเลยซื้อเสร็จใส่รถกันเลยถือไปเดินตลาดไม่ไหวแน่
ฝากไว้ก่อนได้
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนก็ได้ นี่ร้านร้านผักเพื่อนๆผักสิบบาท นี่คนมุงเหมือนกันนะในร้านนี้ อันนี้ก็เริ่มแตกลายเพิ่มผักอื่นมามาแล้วนะ เมื่อก่อนนี้เน้นเป็นกะหล่ำปีกับผักกาดตอนนี้ก็เริ่มมีผักอื่นช่วยเสริม มาทีเดียวได้ครบเลยครับเพื่อนได้ไม่ไม่ต้องไปหลายที่ มีพริกมี มีแตงกวามีอะไรอะมะเขือเทศ โอ้นี่มาแล้วเพื่อนๆร้านนี้
กล้วยจากสวนจ้ะ
กล้วยหอมทอง
เขาจะลืมแล้วนะเนี่ย ลืมไหมคะจะไปเดิน
มีมีหน่อมาขายแล้วเนี่ยเนี่ยมีหน่อกล้วยขายด้วยนะสนใจอยากซื้อไปปลูกก็ได้นะนี่เป็นหน่อกล้วย
นี่หน่อกล้วยหน่อละสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
หน่อละสิบห้าบาทจ้ะ
สิบห้าบาทเพื่อนๆปลูกปลูกกี่เดือนได้กินเนี่ยแปดเดือนได้กินนะ
ปลูกกี่เดือนได้กินจ๊ะ เก้าเดือน
เก้าเดือนอ๋อเกือบปีนะ ปลูกเก้าเดือนได้กินเหมือนคนท้องเลยเพื่อน
อันนี้ก็หวีใหญ่ๆปีสี่สิบ
เนี่ยหวีสี่สิบ อะไรอะไรจ้า เนี่ยเช้าเช้าอยู่เพื่อนๆนี่เช้าวันอาทิตย์นะคนนี้ก็เริ่มเพิ่งเริ่มมากัน เห็นผมชอบนี่มีหน่อกล้วยขายด้วย ครับ กินเห็ดเป็ดไก่เพื่อนชื่อร้านเขา เป็ดย่างร้านพี่ญาคนรุมนะร้านร้านดังคุณพอ นะฮะ ราคานะครับครึ่งตัวสองร้อยสามสิบหนึ่งตัวสี่ร้อยห้าสิบ ก็มีเศษหนึ่งส่วนสี่ตัวด้วยร้อยสามสิบนะฮะ วันอาทิตย์มากี่ตัวครับวันอาทิตย์นะ
วันนี้เอามาหกสิบครับ
หกสิบตัวอ๋อนี่ครับเพื่อน
เมื่อวานเอามาประมาณสี่สิบห้าสิบเกือบห้าสิบหมดไวก่อนเที่ยง
อ๋อ อ๋อหมดไวอ๋อหมดเที่ยงหมดแล้ว
ครับผม
ร้านนี้ร้านดังเพื่อน พี่ยาพี่ยาการันตีว่าอร่อยมาก นี่ ขอบคุณนะครับ นี่ซาเปา ซาเปาเจ้าใหม่
จากพัทลุงค่ะ
นี่พัดมาจากพัทลุงเพื่อน
ค่ะขายสิบห้าบาทนะคะ
ใน อันนี้เจ้าใหม่สิบห้าบาท
อร่อยนะคะ
มีไส้อะไรมากจ๊ะ
มีหลายไส้ค่ะ มีแตก
เช่น
มีไส้หวาน ไส้หมูสับ ไส้หมูแดง ไส้เผือก
ไส้เผือก
ไส้ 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 ไส้ใบเตย
ใบเตย
อ่า
สังขยาครีม
ใช่ใช่
อกแตก
ใช่
โอเค
ก็มีค่ะอุแตก
นี่ฮะอกแตกอ๋อข้างล่างมีอกแตกสิบห้าบาทเพื่อน
จ้าสิบห้าบาททุกอย่างเลยจ้า
นี่ครับ ชื่อร้านนายเอกซาลาเปา
จ้า
นี่เพื่อนเห็นป้ายป่ะ
เจ้าดังพัทลุงนะคะ
มาจากพัทลุงบ้านเดียวกับพี่ยาเลย คนพัทลุง
จ้าปันลุงค่ะ
เนี่ยมาจากพัทลุง
อร่อยนะคะ มาเที่ยวนะคะ เยอะๆเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ไข่หงส์ซาลาเปาห้าบาท ก็เก็บว่าวยี่ห้าเพื่อน เนี่ย อันนี้เป็นร้านร้านแบบ โหไฮไลท์เหมือนกันแน่ๆร้านเนี้ย ดูคนฮะเพื่อนดูลูกค้า ต่อแถวเขียนคิว ย่างกันไม่ทันเหมือนเดิม ร้านไก่ย่างหนังกรอบ เด็กสร้างพิยาครับร้านนี้ เนี่ย ช่วยกันคีบช่วยกันทำฮะ เนื้อเพิ่มสองเตานะ ช่วยได้หน่อย มาถึงก็เนี่ยฮะเพื่อนเขียนบัตรคิวก่อนเลย เขียนบัตรคิวจ่ายเงินแล้วก็เดี๋ยววนมาเอาอีกรอบก็ได้ มาถึงบัตรคิวปุ๊บจ่ายตังค์ถือตั๋วไว้เดินกลับมาเอา ร้านเกี๊ยวหมูเด้งเพื่อนๆมาเจ้าใหม่นะ นี่ครับ เกี๊ยวหมูเด้งเจ้าใหม่เพื่อนๆเนี่ย สิบบาทโอ้โหดูอันเบลเลอร์เลย นะครับสิบบาทสิบบาทแต่ปูอัดหนึ่งหนึ่งชิ้น
อาทั้งอันเลยจ้ะ
เนี่ย
หวานล้วนๆเลยพี่
มีปูอัดมีกุ้งมี
เห็ด
เห็ด และอะไรอย่างหนึ่งเอ่ย
หมูล้วน
เหรอหมูล้วนหมูล้วน
หมูล้วน
มีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ครับ น้ำจิ้มเราไม่เหมือนใครนะครับ
สีเขาจะแปลกๆนิดนึงครับเพื่อนๆ สีตอนแรกนึกว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่
<laughs>
สี
สี
สูตรพิยาเหรอ
สีสีเหมือนข้าวมันไก่แต่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะเป็นซีฟู้ดนะ
ครับเป็นซีฟู้ดแบบ แบบสูตรพิเศษ
สูตรพิเศษ เห็นสีตกใจ
<laughs>
เอ๊ะทำไมสีน้ำตาล
อ่า
ใช้พริกสองสี
แต่ชิมแล้วจะจะจี๊ดจ๊าดแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมนี่ครับ
ชิมชิม
ข้าวเหนียวหมูทอดยี่สิบ เดี๋ยวครับคนแน่นตลอดแล้วเนี่ยนะ นี่ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทสวัสดีครับ ข้าวเหนียวหมูทอดยี่สิบบาทเพื่อนๆวันนี้เพิ่มยังเนี่ยมากี่โลครับเนี่ยวันนี้
ครับผม วันนี้ แปดสิบ
แปดสิบอ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ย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 วอาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นร้อยหนึ่ง เนี่ยเพิ่มมาสองเตาแล้วเพื่อนเมื่อก่อนวันเขามีเตาเดียวก็เตาไม่พอ
เตาเดียวไม่ทัน
ไม่ทันเพื่อน วันนี้เป็นแปดสิบโลแล้ว กำลังทะยานเข้าสู่ร้อยโลเพื่อน
ครับผม
นี่ฮะ ครับผม นี่ครับ ถ้าเป็นขีดขีดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขีดละสามสิบเองพี่
โอ้ขีดละสามสิบนะครับทอดแล้วขีดละสามสิบถูกมากเลย
ใช่ครับเท่าไหร่ขีดละสามสิบเองเพราะเราขายอยู่
นี่เจ้าใหม่บะหมี่น้ำพร้าวอ่อน ยี่สิบห้าบาทเพื่อน ชิ้นละยี่สิบห้าบาท
เอาข้าวเหนียวหมูทอดไหม
นี่เป็นเจ้าใหม่นะครับ
ใช่ครับ
มาภาษาที่หรือว่ามามาทุกวันครับเนี่ย
เออเพิ่งมาลองเมื่อวานนะครับ
เอามาแล้วเมื่อวาน ยังไม่ confirm เพื่อว่าจะมามาเสาร์อาทิตย์หรือว่ามาทุกวันนะเดี๋ยวรอรอสรุปอีกทีนึง
เสาร์อาทิตย์น่าจะมา
เสาร์อาทิตย์มาแน่แต่วันธรรมดาต้องรอดูอีกทีครับเพื่อน
ใช่ครับ
แต่บ้าบิ่นมันจะมีปัญหาคือการทำเพื่อนๆมันจะเสียเวลาในการกว่าจะให้เหลืองกรอบนะ มันก็จะ
เป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ฮะ มันจะใช้เวลานิดนึง ถ้าคนนี้มาเยอะก็คือขายไม่ทันเพื่อน อีกหน่อยถ้าเกิดขายดีต้องเหมือนร้านนี้ต้องเพิ่มเตาเหมือนร้านนี้เพื่อนๆ เนี่ยร้านนี้ขายดีต้องเพิ่มเตา เตรียมมาวันละกี่กิโลครับประมาณ ยี่สิบโลโอ้ ชิ้นหนึ่งนี่ประมาณกี่ขีดครับประมาณสองขีดได้ไหม
ประมาณครับ
ประมาณนะ เพื่อน
ผัดไทยไหมจ๊ะ
ต้องรอเพื่อน
ห้าบาท
ต้องรอให้ข้างนอกนอกข้างนอกนอกกรอบข้างในนุ่มนะ เสียเวลานิดนึงรอนิดนึงอยากกินของอร่อย ขอบคุณนะครับ อันนี้ผัดไทยโบราณเพื่อนสามห้าบาท ใช้ไข่เป็ดด้วยนะร้านนี้นะฮะ ใช้ไข่เป็ด
ผัดไทยไหมจ๊ะสามสิบห้าบาทจ้าพิเศษสี่สิบห้าค่ะ
ดูเดี๋ยวดูว่าทำอะไร
ขอบ
ดูไปหาตักนิดนึงแป๊บนึงนะครับเพื่อน
ได้ค่ะ ผัดไทยอร่อยอร่อยนะคะ
นี่ครับโอ้
ผัดใหม่ๆสดๆใหม่ทุกอย่างค่ะ
ผัดขึ้นมาเรื่อยๆทยอยผัดมาเรื่อยๆ นี่ครับสามสิบห้าบาทโอ้เยอะ
สามสิบห้าบาทค่ะ
ใส่กุ้งด้วย
พิเศษกุ้งสองตัวสี่สิบห้าบาทนะคะ
เอาใส่กุ้งเพิ่มเพิ่มเป็นสี่สิบห้าโอเค
ค่ะ
เนี่ยครับสามห้าเพื่อนใส่กุ้งสี่ห้า เดี๋ยวเขาเตรียมพวกผักอะไรทำสะอาดสะอ้านนะ มีเครื่องมาต่างหากไว้ให้เรียบร้อยถั่วอะไรพวกนี้
มีถั่ว
เนี่ย ใช้เส้นจันทร์ในการผัดด้วยนะ
เช่นกันค่ะ
ผัดไทยสามสิบห้าบาท
ผัดไทยไหมคะ
โอเคขอบคุณนะครับ คนเริ่มเยอะแล้วเพื่อนๆเก้าโมง
จานเอาไหม
นี่ร้านนี้ร้านเจ๊แหม่มซาลาเปาอยากเห็นหน้าต้องดูที่ป้ายนะเพื่อนๆเพราะว่าร้านเขาจะไม่ให้เห็นหน้าแม่ค้าเพราะเขาเอานี้กั้นไว้หมด เขาเอานี้กั้นไว้หมดไม่ให้เห็นหน้านะครับการเห็นหน้าเนี่ยดูซาลาเปาเขาเนี่ยมามาเป็นแบบ เต็มเชลฟ์เลยเนี่ย เนี่ย เจ๊แหม่มแอบอยู่หลังหลังหลังเคาน์เตอร์นะครับเพื่อน อยากอยากเห็นหน้าเราดูที่ป้ายแล้วกัน เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้วดูกันไม่ไม่อยากเห็นหน้าแม่ค้า นี่ฮะขายขายดีเพื่อน เอามาวันละกี่ลูกครับตอนนี้ครับ วันหนึ่งใช้กี่ลูกอะวันนี้ ประมาณ
ปลาทูสวยนะจ๊ะ
พันห้าร้อยลูกเพื่อนๆ นี่ฮะ เจ๊แม่บอกว่าวันละพันห้าร้อยลูก
ทอนครับป๋า
ขายดี เขาทำสะอาดน้ำปิดฝาใหม่ดีกันฝุ่นกันอะไรเรียบร้อยเลยแล้วมันนึ่งนึ่งซ้ำทีนึงให้ลูกค้า ร้อนๆเลย นี่จ้ะ ลูกค้าก็มาซื้อต่อแถวซื้อกันกัน ขายดีขายดี ดู
อันนี้เข่งร้อยยี่สิบ
ร้านพ่อแม่ปลาทูเพื่อนๆสามตัวร้อย
เอาไหนดี จ้า
สามตัวร้อยตัวใหญ่ๆเลย
สวยมากเลย
เอาไปนึ่งใช่ไหมเราแป๊บนึงนะ ขอลงกระทะสักคน
เลยจ้ามีหลายราคาจ้า
แต่ของหนูเอาที่หนึ่ง จ้าขอลงกระทะ
มีหลายราคานะนี่เข่งสามสิบ เข่งสามสิบ เข่งห้าสิบเข่งหกสิบอันนี้ตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม นี่พ่อแม่ปลาทูนี่อันนี้ร้อยยี่สิบ
ครับนี่เราสามตัวใช่ไหมจ๊ะ
ร้านเพลิน
หกสิบจ้ะพี่